สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม TOPLANDZ นะครับซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมแจกเพชรจากร้านผมนั่นเองคือสร้างห้องจะได้รางวัลที่หนึ่งก็จะได้เพชรไปแล้วก็คิวเยอะแล้วก็คนตายคนแรกนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าผมนะครับโดยที่ให้เข้าห้องมาเป็นคนแรก จะเป็นยังไงเราก็ไปดูพร้อมกันเลยครับตอนนี้รอลูกค้าทุกคนเข้ามาอยู่ครับตอนนี้แหมดูมีแจกวาร์ปด้วยทุกคนตอนนี้ก็พร้อมนะครับมีจำนวนสามสิบคนนะครับที่เข้ามาเล่นนะครับ มาครับมาดูที่น้องคนแรกนะครับคือน้องแคนดี้แล้วก็คนที่สองนะครับนั่นก็ได้แหละครับ คนที่สามน้องยาย่ายิงคู่กันเลย มาครับนี่มาแล้ว ว่าไปอ่ะก็มีแต่สายเติมทั้งนั้นดูชุดแต่ละคนสิ สุดยอดมีแต่คนโหดโหดทั้งนั้นเลยลูกค้าผมเนี่ยโอ้โหแม่สาวมารี เอฟ เอ็ม มารีนั่นเองอันนี้ลูซิเฟอร์นะครับนั่นคือ clan ผมนั่นเอง ไม่ต้องแปลกใจ มาครับเรามาเริ่มเกมเริ่มที่น้อง เอฟ ดี Mono นั่นเองนะครับลงไปที่โรงสีแล้วตอนนี้ส่วนคนอื่นยังไม่โดดเลยนะทุกคน เหมือนน้องโมโนจะรีบเอาแบบตายคนแรกจะได้คิวอะไรเงี้ยนะอุ้ยเมื่อกี้มีคนโดดลงกับน้องโมโนด้วยนะเอามาแล้วครับเริ่มโดดกันแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับยาย่าก็โดดลงไปแล้วนี่ยังไม่โดดนะครับมาแล้วครับนี่ลงกับน้องโมโนนี่ตอนนี้โอ้โหน้องแจกวาร์ปก็ลงมาถึงแล้วลงสีมีสามคนไหมที่เห็นเห็นเนาะใช่ปะน่าจะใช่แหละ นี่เจอแล้วเจอหนึ่งคนเก็บปืนครับจังหวะนี้เขาจะไฟกันหรือเปล่า อ้าวมาครับมาดูต่อที่นี่กำลังลงครับนี่กำลังเก็บของส่วนนี้ยังไม่ลงเลยตอนนี้กำลังซุ่มอยู่ครับโดยที่เจอคนแล้วเมื่อกี้ตอนนี้เริ่มโดดแล้วครับเริ่มโดดแล้วแม่สาวผมเหลืองนี่กระโดดแล้วนี่กระโดดแล้วเสื้อลายนี้น้องลูซีเฟอร์ก็มาแล้วครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่พูดสดๆกันเลย
อ้าวสังหารไปแล้วคนคิวแรกคือใครวะไม่ได้สังเกตไปแล้ว เฮียลืมดูตาไม่ไวว่ะ น้องคนนี้เบอร์สิบห้าโอมไอ้เฮียมันมาเอาเพชรฟรีปะเนี่ยน้องโอมเนี่ย ตายไปแล้วหนึ่งคน เออโมโนก็ตายแล้วใครตายก่อนกันแล้วน่ะ ผมไม่ได้ดูอ่ะน้องโมโนตายแล้วใครมันได้คิววะดูตาดูไม่ค่อยจะดีเลย อันนี้ฟาร์มยาวๆครับอ๋ออันนี้ก็ฟาร์มโอ้ยสายเฮ้ยทำไมมีแต่น้องสายเติมกันทั้งนั้นเลยวะเนี่ย อุ้ยเสียงอะไร มาลิมาเออมาลิชิวชิว
อยู่กลางหาดทราย
มาลิชิวชิวสายฟาร์มน้องอาร์มลูซิเฟอร์มาแล้วเบอร์สามสิบให้ดูน้องเขานี่มาแล้วใส่หมวกกันน็อกมาด้วยแต่ยังไม่เจอคนนะครับ โอ้ใช้โคโน่ไปแล้วว่าเจออะไรวะ แล้วเจออะไรอ่ะ โอ้มันแหลกๆวะ นี่ครับลุงตู่หิ้วช้านะโอมของเราตายไปสี่แล้วน้องแคนดี้ก็ตายแล้วเอ้ย เอาเรื่อง คนนี้โดนไปอ่ะ ใครจะคนแรกใครจะคิวเยอะ ตอนนี้ฆ่ายาวๆครับลองแค้นอุ้ยลองแค้นนี่เขาเอาเรื่องนะมันเอากับใครอยู่เนี่ย ใครเก็บไปมาอุ้ยนี่นี่นี่สองคิวแล้วพระโยจอแจ็ค พระหนโยแจ็คพระหนโยจอแจ็ค
เอาเลยครับเราก็กลับมาพากย์กันใหม่นะครับซึ่งตอนนี้น้องมันดีก็ฟาร์มยาวๆเลยครับซึ่งอยู่คนเดียวด้วยนะครับตอนนี้ก็ชิวๆไปเลยนี่เอาครับลุงตู่หิ้วชาเอาแล้วเอายังไงครับน้องคนนี้น้องคนนี้ลองวิ่งเข้าแม่งผมปัดเปด้วยนะครับจังหวะนี้น้องคนนี้สุดยอดมากโอ้โหไปนอกวงลงเครื่องบินสุดขอบโลกนั่นเองนะครับแล้วก็ว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งไปเรามาดูส่วนของน้องโซแซกกันครับซึ่งตอนนี้กำลังแคมป์ยาวๆส่วนนี้น้องกับนี้กำลังขึ้นบ้านดักรออยู่นั่นเองนะครับโดยใช้ เอ็ม สี่ โฟร์ แล้วตอนนี้ไปแล้วตอนนี้น้องไข่ม้วนมาแล้วซึ่งเขาแบกอะไรอยู่ข้างหลังแบบน่าจะหนักน่าดูนะครับตอนนี้มาส่วนที่น้องมาลิก็ยังอยู่แคมป์อยู่ที่เดิมนั่นเองนะลูซีเฟอร์ก็กำลังหาของบารอนบารอนจะทำยังไงครับอุ้ยนี่ชุดใหม่ใช่ไหมจากลุกกี้รอย่อปะไม่ใช่ไม่ใช่ตู้สุ่มเพชรใช่ปะเออนั่นแหละมาดูส่วนของน้องแจกวาบนั้นนั่นก็ชิลมากนี่พหลโยจอแจ็คก็นั่งฟาร์มชิลๆหรือแบบเขารอวงใช่ไหมรอวงบีบซึ่งไม่อยากยุ่งกับใครนี่ก็ฟาร์มเหมือนกันน้องป้าป้าใช่ปะ ส่วนมารีก็ออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วครับโดยที่เขาแคมป์อยู่นานมากตอนนี้ลูซีเฟอร์ก็อยู่ในท่อระบายน้ำว่าซ่านไม่ใช่หรอกส่วนลองแคนก็ดักลูซิเฟอร์นั่นเองแต่ลูซิเฟอร์ไม่มานะครับซึ่งแคนบอกว่าจังหวะนี้ไม่รอแล้วไปก่อนแล้วกันลูซิเฟอร์มัวรออะไรก็ไม่รู้ซึ่งตอนนี้นะครับลองแคนเขาจะเก๊กท่าให้เราดูทุกคนดูสิดู <laughs> กวนใช่ไหมส่วนโรงไฟฟ้านี่ก็เงียบกริบเลยครับซึ่งพี่โอมอยู่นี่ก็ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็นั่งเฝ้าบ้านนี่เลยครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็นั่งแคมป์นาริมานะครับจะเจอ เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือเปล่าน้องไข่ม้วนมาแล้วครับจังหวะนี้ลงไปแล้วที่สะพานซึ่งโรงแคนกำลังมาตามหลังเข้ามาติดๆครับจังหวะนี้ ไข่ม้วนไปแล้วครับลองแคนก็มา จะเจอกันหรือเปล่ามาแล้วครับน้องคนนี้ออกมาแล้วลองแคนเริ่มเข้าบ้านเข้ามาแล้วน้องไข่ม้วนเดินข้ามสะพานไปซึ่งตอนนี้ไข่ม้วนได้ยินเสียงกระทะละดูที่เขาจะทำยังไงครับว่ามีตัวอยู่ข้างล่างนั่นเอง และตอนนี้ก็โดนอยู่พอดีครับเปิดจุดครับมีตัวอยู่ข้างหลังหนึ่งตัวนั่นคือใครนั่นก็คือน้อง เจ็ดคูณเจ็ดนั่นเองน้องหวานใจนั่นเองดูสิครับตอนนี้น้องหวานใจโดนเข้าไปแล้วครับครึ่งหลอดน้องไข่ม้วนยิงรัวๆครับจังหวะนี้จะยิงไอวอลให้แตกครับจังหวะนี้เขาจะเอาคิวให้ได้จังหวะนี้น้องหวานใจจะทำยังไงครับซึ่งน้องหวานใจกระโดดลงไปแล้วตั้งไอวอลพันยาทันทีตอนนี้เลือดยุบไปเยอะเหมือนกันนะครับจะรอดหรือเปล่าตอนนี้น้องไข่ม้วนก็เดินไปแล้วเขาจะไปดักที่ใต้สะพานหรือเปล่า น้องหวานใจก็ไม่ยอมแพ้ครับจะไปล่อยิงกันหรือเปล่าครับจังหวะนี้ลอดใต้สะพานไปแล้วครับจะเจอกันหรือเปล่านะและตอนนี้น้องไข่ม้วนก็ไปแคมป์อยู่บนป้อมแล้วนะครับซึ่งจะดักยิง มาดูที่ลุงโตหิ้วชายนะครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ Miss You และมาริอยู่ใกล้กันมากตอนนี้เขาจะเจอกันหรือเปล่า แล้วมาดูส่วนของน้องซันโฟนะครับอ่าเขาจะเก๊กเราหรือเปล่าเมื่อกี้นั่นเขาจะเก๊กเขาจะเก๊กอ่าให้เขาเก๊กสักหน่อยครับจังหวะนี้เขาจะทำอะไรอ่ะยืนเก๊กเหรออ๋อไปครับมาดูส่วนกันที่น้องบารอนก็แคมป์อยู่บนป้อมข้างบนนั่นเองนะครับซึ่งดักยิงไปแล้วครับตอนนี้วงเริ่มบีบเข้ามาใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ทุกคนตอนนี้เหลือกันสิบแปดคนโอ้โห น้องซันแซดกำลังเล่นรอบวงนะจังหวะนี้เพิ่งรอนั่นเองไปดูน้องหวานใจกันนะอ่ะน้องหวานใจแตกไปแล้วเจอใครเนี่ย
เรา
เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้โหยิงน้องหวานใจกระเด็นออกจากบ้านเลยทันทีครับจังหวะนี้น้องไข่ม้วนกำลังไปครับจังหวะนี้น้องไข่ม้วนอยู่คนละทิศนั่นเองซึ่งตอนนี้ เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่ที่บ้านลงเก็บเครื่องบินนั่นเองอยู่ใกล้หอนาฬิกาตอนนี้มีใครอยู่ใกล้มั่งมีใครอยู่ไหมเนี่ยเอาแล้วครับจังหวะนี้เปิดจุดแล้วยิงกันแล้วครับเริ่มยิงกันแล้วใครยิงกับใครครับอยู่ข้างล่างนั่นเอง เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้เปรียบนะเพราะอยู่บ้านข้างบนอาจจะลอยหลังได้ตอนนี้วางกับระเบิดทิ้งไว้ด้วยครับทุกคนเหมือนจะยิงกันข้างรั้วนะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะตายไปแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งศพอ้าวเขาจะขว้างระเบิดครับจังหวะนี้โดยที่ตัวที่อยู่ข้างล่างยังไม่รู้ถ้าเราสังเกตเห็นมาริวิ่งมาทางนี้นะ แล้วครับตอนนี้ลองแคนโดนไปแล้วโดนตอนนี้เจอนิกกี้ไปแล้วครับลองแคนไปแล้วอ่ามีท่าสวัสดีด้วยอ่าอ่าเขาเจอใครครับจังหวะนี้นี่คือแม่สาวมาริจริงๆด้วยที่กำลังสู้อยู่ข้างล่างโดย เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งข้างบนนั่นเองครับตอนนี้มาริเหมือนจะรู้แล้วว่ามีคนข้างบนเขาเลยมาดักรอตรงนี้ครับโอเคมังกรเลเวลเจ็ดด้วยโชว์ท่าหน่อยได้ป่ะ <laughs> ดูมันจะรู้แล้วตอนนี้ทุกคนก็เริ่มแคมป์กันแล้วนะครับตอนนี้วงเริ่มบีบมาเล็กๆแล้ว นี่ครับตอนนี้เหลือกันสิบสี่คนนะครับตอนนี้อ้าวนี่ไง เอ เอส เอ็ม อาร์ เหมือนรู้ครับตอนนี้กับมาริอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยตอนนี้ทางคู่เขาจะทำยังไงกันครับเรามาติดตามกันเลยนะครับตอนนี้มาดูส่วนกันที่น้องไข่มวยนะครับตอนนี้หลบหลังอยู่ต้นไม้เหมือนจะเห็นคนทางมุมขวานั่นเองตรงเสาไฟอ้าวไปแล้วครับเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วเอ้ยเปิดโคโน่แล้ววิ่งหนีไปอ้าวน้องไข่ม้วนจะทำยังไงครับดูเหมือนลุงตู่หิ้วชาจะเจองานดีเข้าแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับจังหวะนี้หนุ่มเสื้อแดงวิ่งเข้ามาเลยเปิดเลยจังหวะนี้ลุงตู่หิ้วชาจะทำยังไงครับจังหวะนี้อ้าวเอาแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเปิดเปิดใครได้อ้าวลุงตู่หิ้วชาฆ่าไปครับส่วนบารอนก็อ้าวฆ่าไปแล้วศพแรกด้วยครับใครวะฆ่าใครไปเนี่ยตอนนี้เหลือคนแค่สิบสองคนแล้วนะวงก็เริ่มบีบเล็กลงขึ้นเรื่อยๆแล้วส่วน เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็นั่งแคมป์อยู่ที่บ้านโดยฝั่งตรงข้ามก็คือมาริบ้านฝั่งตรงข้ามเลยจังหวะนี้โอ้โห รักข้ามของหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ครับจังหวะนี้เอาแล้วใครจะเป็นที่หนึ่งครับลูซิเฟอร์หลบหลังก้อนหินเหมือนเจอคนวิ่งมาจังหวะนี้เดินวิ่งต่อมๆขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่ามีลูซิเฟอร์อยู่ข้างหน้าลูซิเฟอร์เปิดไปครับเข้าหัวไปหนึ่งทีตั้ง ice wall ทันทีแล้วเขาจะเข้า fight ทันทีจะทำยังไงครับวิ่งซิกซ้ายซิกขวาตั้ง ice wall ขวาหน้าแล้วก็ยิงลูกซองไปอ้าว เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับเขาถือ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เขาจะยิงหรือเปล่าเขาเดินวนรอบแล้วเขาจะทำยังไงครับจังหวะนี้โดยที่ฝั่งตรงข้ามเสียเปรียบนะครับโดยที่ลูซิเฟอร์อยู่ในวงครับตอนนี้อ้าวอ้าวนี่ไงซันฟอร์ซันฟอร์มาแล้วซันฟอร์กับลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์จะทำยังไงอ้าวซันฟอร์เลือดจะหมดครับจังหวะนี้วงเริ่มแรงแล้วด้วยอ้าวเข้าหัวไปหนึ่งดอกครับจังหวะนี้ซันฟอร์ส่วนลูซิเฟอร์ก็เปิดโคโน่ทันทีครับอ่าจังหวะนี้เรานับกันที่กล่องยาแล้วใครจะพันยาไว้กับกันจังหวะนี้วงเริ่มแรงแล้วด้วยส่วนลูซิเฟอร์จะบอกว่ากูไม่อยู่แล้วจะต้องเข้าวงทันทีอ้าวส่วนซันฟอร์จะทำยังไงครับเดินลอดใต้เต่าไปเอ้ยใต้ภูเขาไปนี่ว่าเอ้ยมาแล้ว ลูซิเฟอร์ดักครับจะทำยังไงขว้างระเบิดเป็นหนึ่งดอกอ้าวส่วนซันฟอร์ทำไงครับ จะทำยังไงจะทำยังไงเอาเล่นระเบิดกันแล้วจังหวะนี้อ้าระเบิดกระเด็นใส่จะเด็นใส่ตัวเองหรือเปล่าตอนนี้ต้องรีบเข้าวงแล้วแหละวงเริ่มแรงแล้วนะซันฟอยจะทำยังไงครับเลาะใต้เต่าไปเฮ้ยภูเขาอีกว่ะเอ้ยยังจะเล่นอีกแล้วโอ้โหทั้งสองคนต้องรีบเข้าวงแหละตอนนี้วงเริ่มแรงมากแล้วต้องวิ่งเข้าแล้วส่วนอ้าวมาลิก็ยังอยู่ที่เดิมส่วน เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ยังอยู่ในบ้าน <laughs> โดยที่ทั้งคู่แคมป์กันอยู่ในบ้านนั่นเองอ้าวแล้วทั้งสองคนยังไม่เข้าวงนะวงอยู่ใกล้ๆอ้าววิ่งไปแล้วเลาะใต้ภูเขาไปเอามาครับลูซิเฟอร์ลงมานี่ครับจังหวะนี้ต้องหาที่หลบดีๆวงเริ่มบีบแล้วน้องบารอนก็อยู่นี่นะครับส่วนน้อง โซแซดอ่าน้องโซแซดยังอยู่อ้าวนิกกี้นะครับจังหวะนี้ต้องหาที่แคมป์ดีๆอันนี้น้องบีม หรือพี่บีมของเรานั่นเองครับเอาละครับอ่านี่จะไปแคมป์อยู่ข้างบนใช่หรือเปล่านั่นแหละนี่ครับน้องแจกความยังแคมป์อยู่ข้างบนโดยที่วงอยู่ที่เขาพอดีคือแบบ เหลือสิบคนสุดท้ายตอนนี้ครับต่างคนต่างแคมป์ตัดมาที่ลูซิเฟอร์นะครับตอนนี้วิ่งขึ้นเขาไปแล้วโดยที่น้องโซแซดหลบอยู่หลังเสาไฟฟ้าลูซิเฟอร์ไม่เห็นนั่นเองอ้าวน้องโซแซดจะเก็บ kill น้องลูซิเฟอร์ได้เปล่าข้างหน้าลูซิเฟอร์มีคนบวกกันครับต้องหลบหลังต้นไม้โดยที่น้องโซแซดอยู่ข้างหลังน้องโซแซดเอาแล้วครับยิงเข้าหัวไปสองดอกแตกไปแล้วลูซิเฟอร์มัวแต่ไปดูคนข้างหน้าโดยไม่ได้ดูคนข้างหลังนั่นเองครับจังหวะนี้พอข้างหน้าบวกกันอยู่ไงตัดมาที่มารีกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ ยังอยู่ที่เดิมครับจังหวะนี้อ้าวส่วน เอ เอส เอ็ม อาร์ เริ่มดักยิงแล้วเพราะได้เปรียบมากกว่าเพราะวงอยู่ที่เขานั่นเองซึ่งเขามีระยะที่ยิงได้ไกลกว่ามารินั่นเองมาแล้วครับตอนนี้เหลือกันแค่เก้าคนต่างคนต่างหาที่หลบนะครับน้องโซแซดเดินมาแล้วอ้าวมาริยังอยู่ที่เดิมโซซันฟอร์ก็ยังหาที่ซุ่มอ้าวบารอนเจออะไรครับเลือดเหลืออยู่แค่นี้เอง แล้วก็มาแล้วซันฟอร์มาริลงมาแล้ว เอ เอส เอ็ม อาร์ ยังอยู่บนป้อมนะครับน้องโซแซดยังหลบอยู่กอไผ่เอ้ยไม่ใช่พี่บีมของเรายังหลบอยู่ต่างคนต่างหาที่หลบอะจังหวะเนี้ยถ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าโดนงัดหัวแตกหมดเลยนะเนี่ยดูเหมือน สองร้อยสี่สิบ พี จะเจอคนอยู่หลังต้นไม้นั่นก็คือพี่บีมของเรานั่นเอง <laughs> พี่บีมเลือดหายหมดเลยนะระวังนะตอนนี้ดูเหมือนว่านี่มาแล้ว สองร้อยสี่สิบ พี ขึ้นไปดักข้างบนแล้ว โดยที่พี่บีมเขาจะเห็นหรือเปล่าเขาจะเห็นพี่ สองร้อยสี่สิบ พี หรือเปล่า พี่บีมพี่บีมอ่าพี่บีมเหมือนจะเห็นแล้วครับตอนนี้เห็นหัวมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้อ้าวเล่นแล้วเปิดปลาไปอ้าวส่วนน้องแจกวับก็ขี่รถมาสักไกลโดยที่ไม่รู้ว่ามี เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่ข้างบนนั่นเอง น้องแจกวับจะรอดหรือเปล่า เอ เอส เอ็ม อาร์ ยังดักอยู่ข้างบนส่วนมาริก็ยังอยู่ทางนี้อ้าวเอาแล้วทั้งสองบ้านจะเป็นยังไงครับน้องแจกวับส่วนส่วนพี่บีมก็ล้อขอบวงไปส่วนน้องโซไซก็ล้อใต้สะพานโดยที่ไม่รู้ว่าซันฟอร์อยู่ข้างบนนั่นเองเอาแล้วครับซันฟอร์ยิงไปแล้วเข้าหัวไปหนึ่งเม็ดจังหวะนี้วงบีบแรงด้วยซันฟอร์จะรอดหรือไม่ไม่พันยานะจังหวะนี้เอาแล้วเอาแล้ววงแรงด้วยไม่พันยาครับจังหวะนี้ใครจะแตกใครจะไปครับจังหวะนี้เอาแล้วเอาแล้ววงแรงมากไปแล้วซันฟอร์ไปแล้วเปิดครับเปิดทันทีใครจะรอดอ้าวจังหวะนี้ซันฟอร์ก็ไม่น่ารอดแล้วครับฆ่าน้องโซแซดไปโดนดักข้างหน้าอีกหนึ่งตัวปักหัวแตกแน่เลยครับจังหวะนี้ ไม่เหลือครับ ส่วนของนิกกี้ครับนิกกี้มาแล้วเจอ เอ เค เข้าไปครับนั่นคือน้อง สองร้อยสี่สิบ พี นั่นเองโอ้โหมาดักอยู่ตรงนี้อ้าวจังหวะนี้น้อง หนึ่งร้อยสี่สิบ พี เขาจะทำไงครับจังหวะนี้โดยไม่รู้ว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่บนบ้านนั่นเองเขาจะรอดหรือเปล่า เอาแล้วครับ โดนยิงไปแล้วสอง เอ เอส เอ็ม อาร์ ยิงบนบ้านแน่นอนจังหวะนี้ โอ้โหเขาคุมบ้านนั้นจริงๆครับสองสองที่สองทาง สองร้อยสี่สิบ พี จะทำไงนั่นไง เอ เอส เอ็ม อาร์ มาลงมาแล้วครับ ตอนนี้เขาลงมาแล้ว ส่วนมาริก็ลงมารอ ก็มารออยู่ข้างกำแพงนั่นเอง โดยที่ เอ เอส เอ็ม อาร์ รู้แล้ว โดยวิ่งไปอีกทิศทางหนึ่ง ส่วนมาริก็แบบมันจะได้เปรียบนะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ตรงที่ทางลงพอดีไง นี่ครับ จังหวะนี้ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปแล้วเจอกับ สองร้อยสี่สิบ พี สองร้อยสี่สิบ พี แตกไปแล้ว มาแล้วครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วก็เจอกับนิกกี้ที่อยู่ข้างหน้านั่นเองครับ ใครจะเป็นผู้ชนะไป นี่ครับนิกกี้ นิกกี้จะทำยังไงครับ โดยที่มาริอยู่ข้างๆนั่นเอง ตอนนี้เหลือสามคนสุดท้าย มาริแคมป์อยู่แถวนี้นั่นเองครับ โดยที่ซุ่ม สายซุ่มอ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ จะทำไง นิกกี้จะทำไง มาริจะทำไง เราไปดูกันช็อตนี้เลยครับ ซึ่งที่หนึ่งมันต้องมีอยู่หนึ่งในนี้แน่นอน เอาแล้ว เอ เอส เอ็ม อาร์ รอไม่ไหว จังหวะนี้ต้องเจาะไอวอลทันที ซึ่งวงเริ่มบีบมาเรื่อยๆแล้ว จังหวะนี้ใครจะรอดใครจะไปโดยที่ทั้งคู่ต้องเล่นลูกซองแล้วจังหวะนี้ใครจะงัดใครจะไปโดยที่นิกกี้จะได้เปรียบมากกว่า ซึ่งวงบีบมาหาเขานั่นเอง จังหวะนี้นิกกี้บอกว่ารอไม่ไหวแล้ว ขอเปิดสักทีเถอะ ขอละกัน ไปแล้วอู้หัวแตกครับจังหวะนี้ซึ่งนิกกี้ไม่รู้ว่ามาริอยู่ข้างบน มาริรอดัก แล้วมาริจะทำยังไงเอาค้างนิดนึงครับ เปิดโคโน่ทันทีแล้ว แล้วนิกกี้ก็โดนวงบีบตายไป ผู้ชนะคือ เอฟ ดี มะลิหัวแคน <laughs> เราได้ผู้ชนะมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผู้ชนะก็รับรางวัลไปเลย นั่นคือ มารินั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากมาเล่นร้านผมนะก็เข้าไปที่เฟซผมได้เลยนะครับ ผมจะจัดกิจกรรมทุกเดือนแน่นอน สิ้นเดือนนี้ผมก็แจกอีกนะ กิจกรรมครบ เปิดร้านครบหนึ่งปีนั่นเอง โอ้ยหนึ่งเดือนนะ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับ เปิดเพิ่งได้ยังไม่ถึงเดือนเลย สิ้นเดือนนี้ผมก็ถึงหนึ่งเดือนแล้ว ฝากกันไปเติมด้วยนะครับ มีทุกอย่างเลยนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ไว้เล่นกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ